มกราคมคิดค้นพบกับ MySci พบกับวินาทีแห่งความเป็นความตาย เมื่อเครื่องบินอังกฤษที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุด ตกลงมาจากอากาศสู่พื้นดิน
อีกแค่ห้าสิบหลาก็จะร่วงลงกลางเมืองสเตนส์ ซึ่งมีร้านค้าและก็บ้านคนที่นั่น
ในหายนะภัยทางอากาศ คุณอาจจะคิดว่าพายุบนโลก รุนแรงแล้วใช่หรือไม่ แต่แท้จริงแล้วในจักรวาลของเรายังมีพายุที่รุนแรงเกินกว่าจะจินตนาการได้
พายุเฮอริเคนที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลของเราพบได้ในดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา
ในสำรวจจักรวาลตอนพายุดวงดาว ติดตามภารกิจที่ท้าทาย การกระโดดร่มครั้งแรกของวินเซนต์ และไปพบกับการทดลองว่ามนุษย์สามารถเดินบนน้ำได้หรือไม่ ในภารกิจทดสอบวิทยาศาสตร์ พบกับจุดเริ่มต้นแห่งการกำเนิดด้วยเทคโนโลยีภาพที่จะเผยให้เห็นการรังสรรค์ชีวิต เซลล์นับหมื่นล้านประกอบเป็นมนุษย์ได้อย่างไร
ประมาณร้อยละแปดสิบห้าของอสุจิที่ผู้ชายหลั่งออกมาใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย นั่นคือเหตุผลที่เราต้องผลิตพวกมันออกมามากมาย
หาคำตอบในไขความลับร่างกายมนุษย์ ตลอดเดือนมกราคมทางช่อง MySci Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า